สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เรื่องราวจากต่างประเทศที่กำลังเป็นประเด็นที่คนกำลังนั้นติดตามอยู่ก็คือประเด็นที่ทางด้านสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยนะครับจะรับหรือไม่รับก๊าซจากทางด้านรัสเซียนะครับก่อนหน้านี้โปแลนด์กับบัลแกเรียนั้นก็ถูกด้านก๊าซพรอมบริษัทค้าก๊าซยักษ์ใหญ่ของรัสเซียนั้นตัดการจ่ายก๊าซให้เป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดนั้นเนี่ยครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีปีเตอร์เพียร่าแห่งสาธารณรัฐเช็กก็กล่าวในการแถลงข่าวบอกว่าสาธารณรัฐเช็กไม่มีแผนที่จะจ่ายค่าขนส่งก๊าซของรัสเซียเป็นเงินรูเบิลตามที่รัสเซียเรียกร้องประเทศจะไม่ให้การแบล็กเมล์ของรัสเซียเกิดขึ้นประเทศอื่นๆที่เห็นด้วยกับสิ่งที่กำลังทำนั้นก็กำลังผิดเป็นการฝ่าฝืนบทลงโทษและมันเป็นเรื่องที่อันตราย ในขณะที่ทางด้านแมสนิปเปอร์ CEO ของบริษัทออสเตดบริษัทพลังงานของเดนมาร์กก็ได้ส่งสัญญาณเช่นกันว่าไม่มีความตั้งใจที่จ่ายค่าก๊าซเป็นสกุลเงินรูเบิลโดยกล่าวว่าที่เป็นแบบนี้เพราะประเทศเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูเครนและขอปฏิเสธที่จะยอมทำตามข้อเรียกร้องฝ่ายเดียวจากรัสเซียและแก๊สพรอม ทั้งนี้เดนมาร์กมีสัญญาจัดหาก๊าซระยะยาวกับทางด้านก๊าซพรอมสำหรับการส่งมอบประจำปีสูงถึง 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2554 ไปจนถึงปี 2573 อย่างไรก็ดีขณะนี้มีอยู่ประมาณ 10 ประเทศของสหภาพยุโรปยินดีที่จะจ่ายค่าก๊าซเป็นเงินรูเบิลหนึ่งในนั้นก็คือฮังการีโดยทางด้าน ปีเตอร์ซิยาโตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฮังการีก็ได้กล่าวในการแถลงข่าวว่าบริษัทในยุโรปบางแห่งที่นำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียได้ตกลงตามแผนการชำระเงินของรัสเซียแล้วแต่พวกเขาก็เลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาและสำหรับตนแล้วในข้อเท็จจริงก็ยังไม่เคยเห็นว่าอพาร์ตเมนต์จะร้อนขึ้นได้ด้วยตำแหน่งทางการเมืองหรือข้อความทางการเมืองใดๆเลยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ทางด้าน ในส่วนของสาธารณรัฐเช็กและก็ในส่วนของเดนมาร์กนั้นก็บอกว่าจะไม่ยอมชำระค่าก๊าซให้กับรัสเซียเป็นเงินรูเบิลเด็ดขาดแต่ในส่วนของฮังการีและก็อีกหลายประเทศเวลานี้ยอมตกลงในการที่จะชำระค่าก๊าซเป็นเงินรูเบิลเพราะว่าประเทศนั้นขาดก๊าซไม่ได้อย่างที่ทางด้านปีเตอร์ซิยาโต้นั้นบอกเนี่ยครับว่าถ้า อพาร์ตเมนต์หรือว่าที่พักเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะสร้างความร้อนได้ด้วย วาทกรรมทางการเมืองเนี่ยนะครับมันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก๊าซแต่เมื่ออพาร์ตเมนต์มันไม่สามารถที่จะสร้างความร้อนได้ด้วยวาทะทางการเมืองเนี่ยครับมันก็จำเป็นที่จะต้องซื้อก๊าซและก๊าซที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่ส่งให้กับทางด้านยุโรปมันก็คือมาจากรัสเซียนั่นเองนะครับดังนั้นสถานการณ์นี้กำลังเป็นสถานการณ์ที่คนทั้งโลกนั้นจับตามองว่าสหภาพยุโรปจะอยู่อย่างไรถ้าไม่ยอมชำระเงินค่าก๊าซให้กับรัสเซียเป็นเงินรูเบิลครับ